พูดถึงจักรวรรดิมองโกล คนส่วนใหญ่นึกถึงเจงกีสข่าน แต่น้อยคนรู้ว่า คนที่ทำให้จักรวรรดินั้นยิ่งใหญ่ คือลูกชายของเขา ชื่อของเขาคือ เออเกไดข่าน ไม่ใช่นักรบที่โหดที่สุด แต่คือนักสร้างระบบผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ เขาไม่ได้ยึดเมือง แต่เขาสร้างเมืองหลวง เขาไม่ได้รบทุกวัน แต่เขาวางระบบส่งข่าวเร็วระดับสายฟ้า เขาเปิดการค้าจากจีนถึงยุโรป เขาใช้คนหลากศาสนา หลากภาษา มาบริหารจักรวรรดิด้วยกัน เขาไม่ควบคุมทุกอย่าง แต่เขาจัดระบบให้ทุกอย่างควบคุมตัวเอง ในขณะที่โลกจดจำนักรบ คนสร้างโครงสร้างกลับถูกลืม แต่จริงๆ แล้ว เออเกไดคือเหตุผลที่ตำนานของเจงกิสข่านกลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เพราะนักรบสร้างสงครามได้ แต่คนแบบเออเกไดสร้างโลกใหม่ได้จริง คุณคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้เลย
และหากใครกำลังหาหนังสือดีๆ ในการพัฒนาตัวเอง สามารถสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ